สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตังๆ อีกเช่นเคยนะคะใน Weekly Top 5 หลังจากที่เพิ่งได้เห็นตัวอย่างนะคะกับ Star Wars Vision ค่ะ ที่เราได้รับชมกันไปนะคะต่างๆเนี่ยก็รู้สึกถึงพลังงาน Force ที่แบบว่าสถิตอยู่ในตัวต่างๆเลยละค่ะ แล้วก็ชวนนะคะให้นึกถึงเหล่าเจไดสุดเท่ไม่ว่าจะเป็นในหนังนะคะ ตามเกมหรือว่าการ์ตูนขึ้นมาซะอย่างนั้นเลย วันนี้ค่ะต่างๆและ Weekly Top 5 นะคะก็เลยถือโอกาสมาจัดอันดับให้กับท่านอาจารย์เจไดค่ะ สุดแกร่งที่เคยโผล่มาทั้งในหนังเกมและก็ comic ทั้ง canon นะคะไปจนถึงส่วนขยายเลยทีเดียว ถ้าพร้อมแล้วก็ไปพบกับ 5 อันดับเจไดสุดแกร่งขวัญใจชาว Online Station กันได้เลยค่ะ มาเริ่มต้นกันที่อันดับ 5 ของเราในวันนี้กันเลยนะคะ กับเจไดหญิงสุดแกร่งค่ะ ผู้เป็นเจ้าของพลัง Force หายากสุดๆนะคะ ที่อยู่ในยุค Civil War ของเหล่าเจไดแห่งจักรวาล Star Wars ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเจไดสาวสุดแกร่งคนนี้นะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากบัสทิล่าชอนคนนี้นั่นเองค่ะสำหรับตัวบัสทิล่าชอนคนนี้นะคะ เราเนี่ยจะเจอเธอได้ในเกม Star Wars Knights of the Old Republic ค่ะ และเธอคนนี้นะคะก็ยังถือว่าเป็นหนึ่งในเจไดหญิงชาวมนุษย์ที่ทรงพลังมากๆคนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เธอคนนี้นะคะจะมีชีวิตอยู่ในช่วง Jedi Civil War ค่ะ โดยบ้านเกิดของเธอนะคะก็จะอยู่บนดาวเทลาวิน ซึ่งบาสเทล่าเนี่ยก็จะเป็นลูกสาวนะคะของเฮเลนาชอนกับนักล่าสมบัติหนุ่มค่ะ แต่หลังจากที่เธอเกิดมาด้วยเหตุจำเป็นหลาย ๆ อย่างนะคะทำให้เธอเนี่ยต้องถูกมอบให้กับสภาเจไดเป็นผู้ดูแลเลี้ยงดูขึ้นมาค่ะ และหลังจากนั้นนะคะก็พบว่าตัวเธอเนี่ยมีพลัง Force ที่แข็งแกร่งแล้วก็หายากมาก ๆ ที่จะช่วยเพิ่มพลังแล้วก็ความสามารถให้แก่เหล่าเจไดที่ร่วมรบได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในขณะที่เธอเนี่ยนำทีมเข้าไปทำภารกิจปราบปรามซิสเอง เธอก็ได้ช่วยชีวิตของดาร์ธเรแวนนะคะที่อยู่ในสภาพร่อแร่ให้รอดจากความตายค่ะ แล้วก็พาตัวกลับมายังสภาจนได้ ซึ่งถึงแม้นะคะว่าจะมีช่วงที่เธอเนี่ยถูกจับตัวไปค่ะ แล้วก็ถูกทำให้ตกลงไปสู่ด้านมืด แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังสามารถที่จะกลับมาหาแสงสว่างได้ค่ะ ทั้งความแกร่งนะคะ แล้วก็เรื่องราวการเดินทางต่างๆ ของเธอเนี่ยน่าประทับใจขนาดนี้ ก็รับอันดับ 5 ของเราไปกันเลยค่ะ
I have the power, and you have. I will never give in!
อันดับ 4 กับเจไดพาลวันสาวสุดเท่นะคะ ที่เป็นหนึ่งในตัวละครที่เรียกได้ว่ามีความสำคัญกับ Star Wars อยู่ไม่น้อยเลย โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นสงครามโคลน แล้วก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ค่อนข้างเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าแฟนๆ อีกด้วยค่ะ เธอคนนี้นะคะก็คืออาโซกาทาโน่นั่นเอง สำหรับอาโซกาทาโน่นะคะ เธอเนี่ยเป็นเด็กน้อยชาวดาวชิลลี่ค่ะ ที่ถูกพบว่ามี Force Sensitive นะคะ หรือว่าพลัง Force เนี่ยแหละค่ะ เธอก็เลยถูกพาตัวค่ะมาเพื่อฝึกฝนตามวิถีทางแห่งเจไดนะ จนพออายุ 14 ปีค่ะ ปรมาจารย์เจไดโยดาของเราเนี่ยก็เลยมอบหมายให้อนาคินสกายวอล์กเกอร์ค่ะ คอยดูแลนะคะ แล้วก็ฝึกสอนเธอในฐานะอาจารย์ของเจไดพาดาวันสาวคนนี้นี่เอง ซึ่งก็เลยทำให้เธอนะคะมีโอกาสได้ออกไปทำภารกิจต่างๆ กับอาจารย์ของเธออยู่บ่อยๆ ค่ะ และตัวเธอเองนะคะก็ยังมีความพยายามที่จะแสดงให้เห็นว่าตัวของเธอเนี่ยแตกต่างแล้วก็เหนือกว่าเจไดพาดาวันทั่วๆไปค่ะ นอกจากนี้นะคะต่างๆบอกเลยว่าฝีมือของเธอเนี่ยก็เรียกได้ว่าใช่ย่อยค่ะ เพราะว่าตัวเธอนะคะได้มีโอกาสต่อสู้กับเหล่าศัตรูตัวร้ายค่ะ อย่างนายพลกรีวัสนะคะแล้วก็พา R2-D2 เนี่ยกลับมาได้อย่างปลอดภัยอีกด้วย แถมในตอนหลังนะคะเธอเนี่ยยังมีโอกาสได้ต่อสู้แบบตัวต่อตัวกับดาร์ธเวเดอร์อีกด้วยค่ะ และเธอเนี่ยก็สามารถที่จะเอาชีวิตรอดกลับมา เรียกได้ว่าเอาเรื่องอยู่นะคะผู้หญิงคนนี้เนี่ย ซึ่งเราค่ะจะสามารถเห็นเธอออกมาวาดลวดลายการต่อสู้แล้วก็เรื่องราวต่างๆ ได้นะคะ ในแอนิเมชันซีรีส์ Star Wars Rebel แล้วก็ Star Wars The Clone War ค่ะ และด้วยความเก่งนะคะ แถมยังเท่เอามากๆเนี่ย ก็เลยทำให้เธอเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทำให้แฟนคลับเนี่ยหลงใหลเอามากๆ แบบนี้ต่างๆ ก็ต้องยกอันดับ 4 ให้แล้วล่ะค่ะ มาต่อกันที่อันดับ 3 ค่ะ ซึ่งถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครนะคะในจักรวาลขยายของซีรีส์ Star Wars ที่ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามเลยล่ะค่ะ และต่างๆนะคะก็เชื่อเลยว่าชาวเกมเมอร์หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จักเขาคนนี้เป็นอย่างดี เพราะว่าเขาเป็นเจไดสุดเก๋าค่ะ ที่โผล่มาโชว์ฝีมือให้เราได้เห็นในเกมตระกูล Star Wars หลายๆภาคนะคะ แน่นอนค่ะว่าเขาคนนี้ก็คือไคคาทานค่ะสำหรับไคคาทานคนนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเขาเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังสงสัยค่ะว่าเขาคือใครนะ แต่ถ้าพูดถึงแฟนๆเกม Star Wars นะคะต่างๆเชื่อว่าจะต้องเคยได้เจอกับเขามาแล้วบ้างละค่ะ เพราะว่าเขานะคะค่อนข้างที่จะโผล่ออกมาในหลาย ๆ ภาคเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในภาคของ Star Wars Jedi Knight นะคะ เราเนี่ยจะมีโอกาสได้บังคับพ่อหนุ่ม Jedi คนนี้อีกด้วย นอกจากในเกมแล้วค่ะไคคาทานนะคะก็ยังมีโผล่ออกมาในนวนิยาย แล้วก็ใน comic Star Wars Tale 21 ค่ะ นั่นก็คือตอน Equal and Opposite อีกด้วย ซึ่งตัวไคคาทานนะคะก็เป็นทหารรับจ้างที่ไม่ได้ขึ้นตรงกับฝ่ายไหนค่ะ แต่ว่าในอดีตนะคะเขาเนี่ยเคยเป็นทหาร trooper ของจักรวรรดิมาก่อน และก็ได้กลายมาเป็นนะคะวีรบุรุษของกองกำลังกบฏ แล้วก็ของสาธารณรัฐใหม่อีกค่ะ หลังจากนั้นนะคะเขาก็ได้กลายมาเป็นหนึ่งในปรมาจารย์เจไดค่ะ แล้วก็ยังได้เป็นส่วนหนึ่งของสภาสูงเจไดในนิกายเจไดใหม่อีกด้วย เรื่องฝีมือความสามารถเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอนนะคะ แถมยังเหล่ท่อหล่อเท่ขนาดนี้ต่างๆ ก็เลยยกอันดับ 3 ให้ไปเลยค่ะ มาถึงอันดับ 2 ของเรากันแล้วค่ะ กับปรมาจารย์เจไดอายุ 800 กว่าปีนะคะ แน่นอนว่าจะไม่มีใครไม่รู้จักแน่นอนค่ะ เพราะเขามากับวลีที่ว่าไม่มีคำว่าลอง มีแค่ทำหรือไม่ทำซึ่งตังๆเชื่อเลยนะคะว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยคงออกกันแล้วว่าตังๆกำลังจะพูดถึงใคร ปรมาจารย์เจไดสุดแกร่งคนนี้ก็คืออาจารย์โยดาเอเลี่ยนตัวเขียวที่ทุกคนคุ้นเคยคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างดีค่ะสำหรับโยดานะคะ หรืออาจารย์โยดาของพวกเราเนี่ยแหละ เชื่อได้เลยว่าไม่น่ามีใครไม่รู้จักนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเห็นเขาโผล่มาแทบจะทุกๆสื่อเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งในหนังภาพยนตร์นะคะ ในเกมหรือว่าในการ์ตูน ซึ่งตัวของอาจารย์โยดาค่ะ เขาก็จะมาในรูปลักษณะของเอเลี่ยนตัวเล็กๆ สีเขียวๆนะ ดูน่ารักใช่ไหมคะ แต่บอกเลยค่ะว่าเห็นน่ารักแบบนี้นะ อาจารย์โยดาเนี่ยเขาเป็นถึงปรมาจารย์เจไดในตำนานนะคะ แล้วก็ถือได้ว่าเป็นผู้อาวุโสสูงสุดของเหล่าเจไดอีกด้วย แถมค่ะยังเป็นผู้นำของสภาเจไดมาตลอดเวลาที่เขามีชีวิตอยู่ด้วยเลยนะ นอกจากนี้นะคะ ตัวของคุณปู่โยดาของพวกเราเนี่ยก็ยังได้รับคำกล่าวขานมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นปรมาจารย์เจไดที่แข็งแกร่งที่สุดฉลาดที่สุด แถมยังเป็นผู้ที่บรรลุศาสตร์ของเจไดทุกๆแขนงด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นศาสตร์การใช้ lightsaber นะคะไปจนถึงวิถีแห่งพลัง Force และเขาเองเนี่ยยังสามารถที่จะเข้าใจธรรมชาติ แล้วก็มองเห็นโลกไปจนถึงนิมิตต่างๆ ได้อีกด้วยค่ะ ก็ไม่แปลกเลยใช่ไหมล่ะคะที่อาจารย์โยดาของเราเนี่ยจะเข้าไปอยู่ในความทรงจำของใครหลาย ๆ คนนะคะ เพราะว่าความแข็งแกร่งแบบสุดๆ ในฐานะปรมาจารย์เจไดและก็วลีเด็ดเจไดไม่มีคำว่าลองมีแค่ทำหรือไม่ทำเป็นหนึ่งในอาจารย์เจไดที่มีชื่อเสียงแล้วก็ทรงพลังที่สุดในกาแล็กซี่ขนาดนี้แหมก็ต้องยกอันดับ 2 ให้เขาไปละค่ะ และแล้วก็มาถึงอันดับหนึ่งของเรากันแล้วค่ะ กับสุดยอดเจไดผู้ทรงพลังที่เดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้าย เอ๊ะตกลงนี่เขาจะเป็นคนดีหรือว่าเป็นคนร้ายกันแน่นะคะ บอกเลยค่ะว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีเสน่ห์แล้วก็น่าจดจำมากๆนะคะ แถมยังมีบทบาทสำคัญค่ะในเกม Star Wars Knights of the Old Republic อีกด้วย ต่างๆพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆก็น่าจะเริ่มมีชื่อในหัวแล้วใช่ไหมล่ะคะงั้นตังๆเฉลยเลยละกันค่ะว่าเจไดสุดแกร่งคนนี้นะคะก็คือเรแวนนั่นเองค่ะสำหรับเรแวนคนนี้นะคะเป็นหนึ่งในตัวละครที่ชวนให้เราเนี่ยสับสนเอามากๆคนหนึ่งเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่าแรกเริ่มนะคะเขาเนี่ยเป็นเจไดพาดาวันค่ะที่ได้ฝึกวิชานะคะกับเหล่าอาจารย์เจไดทั้งหลาย จนเมื่อเขาได้กลายเป็นอัศวินเจไดค่ะ ตัวเรแวนเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเหล่าเจไดนะคะที่เข้าร่วมสงครามแมนดาโรเลียน ซึ่งแน่นอนค่ะว่าเรแวนสุดแกร่งของเรานะคะมีหรือจะแพ้ และเขาเนี่ยก็สามารถที่จะขับไล่กองทัพศัตรูออกไปได้ และนั่นก็ทำให้ชื่อเสียงของเขาโด่งดังนั่นเองค่ะ แต่หลังจากนั้นค่ะเรแวนนะคะก็ได้จมลงไปยังด้านมืด แล้วก็กลายเป็นดาร์ธเรแวนไปซะอย่างนั้นเลยค่ะ ซึ่งในภายหลังนะคะตอนที่เขาเนี่ยอยู่ในระหว่างความเป็นกับความตายค่ะ หลังจากที่โดนศิษย์รักของเขาทรยศนะคะ เขาก็ได้บาสทิล่าชอนอันดับที่ 5 ของเราเนี่ยแหละค่ะ ไปช่วยเขาเอาไว้นะคะ แต่เขาเนี่ยก็กลับสูญเสียความทรงจำทั้งหมดไปค่ะ สภาเจไดนะคะก็เลยสร้างตัวตนใหม่ให้เขาเนี่ยกลับมาเป็นยอดฝีมือเจไดด้านสว่างอีกครั้ง และถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะได้รู้ความจริงของเรื่องนี้ในภายหลังนะคะ แต่ตัวของเรแวนเองเนี่ยก็เลือกที่จะสละทิ้งความมืดทั้งหมดในตัวเขาค่ะ แล้วก็มาอยู่ด้านสว่างแทน จนท้ายที่สุดนะคะเขาก็ได้จัดการกับมาแลกลูกศิษย์จอมวายร้ายที่เขาปั้นมากับมือลงด้วยตัวเองนั่นแหละค่ะแหมจากสว่างไปมืดจากมืดมาสว่างทั้งแข็งแกร่งเด็ดเดี่ยวแล้วก็ซับซ้อนขนาดนี้นะคะ ก็เอาใจและก็อันดับหนึ่งของพวกเราชาว Online Station ในวันนี้ไปเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับ 5 อันดับเจไดสุดแกร่งขวัญใจชาว Online Station เรียกได้ว่าแต่ละอันดับเนี่ยเป็นเจไดที่น่าจดจำเอามากๆนะคะ แถมหลายๆคนเนี่ยอาจจะคุ้นเคยนะคะ หรือว่าเห็นเขาเนี่ยไปโผล่ทั้งในหนังในเกมหรือว่าในการ์ตูนเลยทีเดียวค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้วัดจากสเกลพลังแค่อย่างเดียวนะคะ แต่แน่นอนว่าพวกเขาทั้งหลายเนี่ยก็เอาใจเราไปครองแล้วล่ะค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีนักรบเจไดสุดแกร่งคนไหนที่อยู่ในดวงใจแล้วก็อยากแชร์ให้กับเราและ Online Station หรือเปล่า ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันนะคะ แล้วพบกันใหม่กับ Weekly Top 5 สัปดาห์หน้าค่ะ ก่อนจากไปนะคะ ที่สำคัญเลยอย่าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ วันนี้ตั้งตังลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ